ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Demon's Souls part ที่สองนะครับต่อเนื่องกับวิดีโอตอนที่แล้ว สถานที่ที่เราจะออกเดินทางไปเป็นที่แรกก็คือประตูสู่โบเลทาเรีย ซึ่งก่อนจะไปมันจะมีคำอธิบายบรรยายเอาไว้ดังนี้ครับ ปราสาทหินขนาดใหญ่ใจกลางอาณาจักรทางตอนเหนือของโบเลทาเรีย ทหารผู้หิวโหยโจมตีทุกคนที่ผ่านทางมา วิญญาณของพวกเขาถูกปีศาจช่วงชิงไป ขณะที่มังกรร้ายก็ปักหลักอยู่ไม่ไกลนักคำบรรยายก็จะประมาณนี้นะ เมื่อเข้าสู่อาณาเขตด้านหน้าสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นก่อนเพื่อนเลยก็คือการปรากฏตัวของมังกรสีแดงที่ล่ามนุษย์เป็นเหยื่อ จากนั้นเมื่อมังกรตัวนี้บินจากไปแล้วตัวเอกจะเข้าสู่พื้นที่หน้าเกตประตูหน้า และศัตรูของเราก็คือแมดเมนทหารที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าอาการคลุ้มคลั่งของพวกเขาก็มาจากการโดนดูด soul ไปบางส่วนจากพวก demon ทว่าดวงวิญญาณของพวกเขาก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าเมื่อเรากำจัดคนเหล่านี้ลง soul หรือว่าวิญญาณก็ยังถูกดึงดูดเข้ามาภายในร่างกายของเรานะครับแม้ว่าจะไม่ได้มากมายนักก็ตาม เอาละครับ แล้วก่อนจะไปต่อผมแวะพาคุณผู้ชมมาดูคำอธิบายไอเทมเครื่องพัฒนาการแห่งวิหารเน็กซัสกันบ้างครับ ไอเทมชิ้นนี้บรรยายว่าสัญลักษณ์ของผู้ที่ถูกจองจำโดยวิหารเน็กซัส ผู้ที่ถูกตีตรานี้จะต้องถูกพันธนาการกับวิหารเน็กซัสไปตลอดกาลแม้ว่าความตายก็ไม่ช่วยให้หลุดพ้น เมื่อสูญเสียร่างกายวิญญาณก็ไม่อาจไปไหนได้ เครื่องพันธนาการแห่งวิหารเน็กซัสจะพาทาสรับใช้กลับมาสู่วิหารเน็กซัสเสมอ แต่จะไม่สามารถนำวิญญาณที่สะสมไว้กลับมาด้วยได้ จากนั้นเราจะออกเดินทางกันต่อนะครับ โดยศัตรูที่เพิ่มเข้ามาก็คือทหารที่ยังไม่สูญเสีย soul ไป รวมทั้ง Blue Eye Knight ที่แกร่งกว่านักรบทั่วๆไปอีกด้วย ไอเทมต่อมาที่ผมเจอนั้นได้จากศพผู้หญิงท่านนี้ครับ มันคือ Jade Hair Ornament หรือว่าหวีสับหยก ที่จะเป็นหนึ่งใน key item เกี่ยวกับ เอ็น พี ซี อย่างโทมัสผู้ดูแลคลัง คือผมหาซีนที่เขาขอไอเทมชิ้นนี้ยังไม่เจอนะครับ แต่เข้าใจว่าหวีดังกล่าวเป็นของลูกสาวของเขา อีกทั้งเขายังเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาปรากฏตัวใน Nexus เขาเหมือนโดนอะไรกระแทกที่ศีรษะจนหมดสติไป จากนั้นเฮียก็มาฟื้นที่นี่และไม่มีโอกาสได้เจอลูกเมียอีก เพราะว่าภรรยาและลูกของเขาได้ตายไปแล้ว อีกทั้งสิ่งที่โทมัสทำได้ในตอนนี้ก็คือการช่วยเหลือเหล่านักรบที่ต่อสู้เพื่อโบเลทาเรียให้ได้มากที่สุดนั่นเอง
Demons. But I would be worthless in battle.
เอ็น พี ซี คนที่สองที่ผมได้คุยต่อมาก็คือโบวิน the Blacksmith ในเชิง gameplay ตัวละครคนนี้จะขายของต่างๆ ช่วยอัปเกรด แล้วก็ซ่อมแซมชุดเกราะกับอาวุธที่เสียหายครับทว่าการได้คุยกับเขาผมมองว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ การได้เรียนรู้กลไกของ soul หรือว่าดวงวิญญาณที่ได้มา เพราะว่าคนในโบเลทาเรียที่เป็น เอ็น พี ซี ขายของจะไม่รับเงินนะครับ แต่ว่าพวกเขาต้องการ soul เพื่อเป็นของแลกเปลี่ยน เนื่องจากวิญญาณนั้นสามารถต่อชีวิตให้กับพวกเขาต่อไปได้
I can eke out a living, and with my weapons, you can go on living.
Not a bad deal, eh?
จากนั้นผมก็ได้กลับไปยังโบเลทาเรียแล้วก็ออกเดินทางต่อครับ กระทั่งได้เจอ เอ็น พี ซี คนที่สามนะครับเขาก็คือพ่อค้าคนนี้นี่เอง ข้อสังเกตนั้นอยู่ตรงที่ตลอดการเล่นนะครับผมจะเจอหมอนี่จากด้านนอก Nexus เท่านั้น และถ้าสังเกตจากสภาพของเขามันดูคล้ายๆกับแมดเมนที่เราต่อสู้ด้วยเลยเลยครับ แต่ว่าหมอนี่จะยังคงสติเอาไว้ได้อยู่ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเขายังสูญเสีย soul ไปไม่มากนัก ในขณะที่การยื้อสติของเขาก็คงจะมาจากการขายของและก็แลก soul ให้กับนักรบที่ผ่านทางมานั่นเอง
Brave knight or lowly fodder, the demons snatched their souls regardless of their station, plummeting them all into madness. And those who dare cling to their humanity were hunted down. It is the end of Great Boletaria as we know it. But hell, at least the demons don't send us to our deaths in battle. <laughs>
เอาละครับพ่อค้าคนเดิมยังมีการพูดถึงอัศวินที่ใส่ชุดเกราะหรูหราที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ด้วย และเขาคนนั้นน่าจะหมายถึงออสทราวาแห่งโบเลทาเรีย เราจะเจออัศวินคนนี้ถูกศัตรูล้อมเอาไว้นะครับ ตัวเอกได้เข้าไปช่วยส่งผลให้เขาตอบแทนเราด้วยกล้องสองทางไกล ยังไงก็ตาม questline ของเขาที่ผมเล่นนั้นมันจะข้ามไปข้ามมา คือผมไม่ได้เจอเขาในการเล่นโบเลทาเรียรอบแรกนะครับ มันจะทำให้เนื้อเรื่องของตัวละครคนนี้รวนไปหมดทว่าเท่าที่ลองหาข้อมูลดูก็เหมือนว่าเขาจะมีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเขาคนนี้ก็พิมพ์ออสทราวามาก็แล้วกันนะ เดี๋ยวไว้หาข้อมูลมาเล่าเป็น part แยกให้นะครับ
I am Ostrava of Boletaria. Accept this as a token of my gratitude.
เหตุการณ์สำคัญต่อไปก็คือการได้เจอมังกรตัวเดิมที่บินวนกลับมาอีกครั้ง ทว่าคราวนี้มันไม่ได้จับเหยื่อแต่ว่าเป็นการเผาให้ราบคาบ ซึ่งเราจะต้องกะจังหวะให้พอดีก่อนที่จะวิ่งข้ามไปอีกฝั่ง แต่ว่ายังครับยังไม่ได้จบแค่นั้น เพราะว่าเมื่อออกมาสู่เนินหน้าผาติดกำแพงปราสาทนะครับ ซีนนี้จะเป็นซีนวัดใจผู้เล่นเลยว่าจะวิ่งไปเก็บไอเทมดีหรือเปล่า หรือว่าจะยอมเป็นคนขลาดแล้วก็รออยู่ตรงนี้แทนแต่ว่าสรุปก็คือผมเล่นจนจบแล้วนะครับ The Moof ก็ไม่ได้เป็นทั้งคนกล้าและก็คนขลาด แต่ว่าเป็นคนขี้ลืมไปซะงั้นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายผมก็ไม่ได้กลับมาเก็บไอเทมตรงนี้เพราะว่าลืมไปสนิทแล้วนั่นเอง ต้องบอกว่าปลายทางของเราในเฟสนี้ก็คือการเปิดประตูหน้าทางเข้าปราสาทให้ได้ และเมื่อทำสำเร็จศัตรูที่อยู่ด้านในก็จะส่งสัญญาณเตือนไม่ให้เข้ามาในทันที ซึ่งมันก็คือบอสอย่างเป็นทางการตัวที่สองนับจาก Vanguard Demon โดยหมอนี่มีชื่อว่าฟาลัง ปีศาจผู้มีสลามถือโล่มากมายคุ้มกันเอาไว้ มาพูดถึงประวัติของบอสคนนี้กันบ้างนะครับ คือผมต้องย้ำกับคุณผู้ชมอีกทีนะว่า Demon's Souls เป็นเกมบุกเบิกของ From Software ส่งผลให้การเล่าเรื่องด้วยคำอธิบายนั้นน้อยมากๆครับ เรียกได้ว่า soul ของบอสนั้นเขียนแทบจะเหมือนกันหมด เว้นก็แต่ชื่อก็เท่านั้นเอง ซึ่ง soul ที่ได้จากฟาลังนั้นถูกเรียกว่า Lead Demon Soul หรือว่าดวงวิญญาณผู้นำปีศาจ แหล่งข้อมูลที่ผมไปค้นมาเขาบอกว่า ตัวตนที่เป็นปีศาจจริงๆของบอสคนนี้ก็คือตัวออร่าแสงสว่างที่อยู่ด้านในผู้คุ้มกัน โดยก่อนที่จะกลายมาเป็นปีศาจแบบนี้ demon ตนนี้คือสมาชิกคนหนึ่งแห่งอัศวินโต๊ะกลมของโบเลทาเรีย เธอมีนามว่าโอลานหรือว่าอูลานเดอะลองโบ ออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ ว่ากันว่าอูลานนั้นเป็นนักรบที่ใช้ธนูเป็นอาวุธมาก่อน ทุกครั้งที่ออกศึกเธอจะมีอัศวินถือโล่คอยคุ้มกันให้ นั่นทำให้เมื่อหญิงสาวสูญเสีย soul แด่ demon ร่างของฟาลังจึงยังคงคอนเซปต์ของขุนศึก สามร้อย ที่เอาโล่มาป้องกันใจกลางที่สำคัญที่สุดเอาไว้ นอกจากนั้นเมื่อเนื้อเรื่องเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ตัวเอกจะมีโอกาสได้เผชิญหน้าต่อสู้กับอัศวินคนนี้ในร่างนักรบสีแดงที่เข้ามาขัดขวางเราอีกด้วย มาดูข้อมูลต่อไปเลยนะครับ เมื่อเอาชนะบอสได้แล้ว เราจะได้ดูคำอธิบายจุด checkpoint ที่สองของโบเลทาเรียตรงนี้ที่เกมเรียกว่าเส้นทางแห่งพระเจ้าที่บรรยายเอาไว้ดังนี้ครับ ศิลาเอกแห่งปีศาจฟาลัง เมื่อผ่านประตูใหญ่ของปราสาทโบเลทาเรียไปก็จะพบกับสถานที่ซึ่งตอนนี้เป็นที่หากินของเหล่ามังกร เป็นช่องทางเดินริมผาซึ่งนำทางไปสู่ลานชั้นในซึ่งเป็นที่พักอาศัยของเหล่าอัศวิน เอาละครับ จากนั้นผมจะกลับไปยัง Nexus เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องที่สำคัญที่สุดในวิดีโอตอนนี้กันเลยนะครับ เมื่อมาถึงเราจะได้เจอกับเมเดนที่ปรากฏตัวต้อนรับเรา เธอบอกให้ตัวเอกไปพบกับ The Monumental หรือว่าอนุสรณ์ชนที่รอ อยู่ด้านบน
Welcome back. The Monumental awaits thee above.
That might interest you.
ก่อนขึ้นไปผมได้แวะไปคุยกับ เอ็น พี ซีร่างวิญญาณคนเดิมนะครับ
The black-robed maiden of the Nexus
ก็บอกว่าเขาประทับใจที่เรายังไม่ตาย
looks after the flames.
แถมยังเล่าเรื่องหญิงสาวคนนี้ให้ฟังคร่าวๆว่า เม เดนหรือว่าหญิงชุด
She's the morose one,
ดำแห่งวิหารเน็กซัสผู้ดูแลเปลวเพลิงนั้นดูหดหู่อยู่ตลอด
with eyes sealed, compacted by wax.
ดวงตาทั้งสองข้างก็ถูกเทียนไขปิดจนมิด ทว่านางนั้นสามารถควบคุมวิญญาณได้ใน
She can control souls like no other.
แบบที่ไม่มีผู้ ใดทำได้ นำวิญญาณมนุษย์และปีศาจมาให้นางแล้วนางจะประสานเพลิงจากวิญญาณให้แก่ร่างของเจ้า
The souls of men
แต่ว่าจงระวังเอาไว้ว่าอย่าสูญเสียตัวตน
and demons,
จนกลายเป็นสัตว์ร้ายไปเสีย
and she can molder your flesh and blood with their power.
ก่อน
But beware, do not decay into a foul beast.
คุยเสร็จแล้วผมก็จะขึ้นไปเจอกับ The Monumental นะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เด็กคนนี้เล่าให้เราฟัง
We have long awaited you, slayer of demons. I am one of the Monumentals. We preserve the fabric of reality. There is a tale I wish to tell you. Once, we too a scourge of demons faced. In the distant past, under benevolent rule, the world was united owing to the soul arts. Until a lust for power caused the awakening of the Old One. Across the land seeped a colorless, deep fog, and the world faced extinction at the hands of the demons. Thanks be, we were able to lull the Old One back to its slumber, yet only after the loss of innumerable souls and most of the world, lost, erased by the fog. In order to mend the fabric of what land still remained, we entrusted six leaders with six precious archstones. One to the king of a small yet industrious land. One to the king of the burrowers underground. One to the wise queen of the great ivory tower. One to the chieftain of lost and ill-fortuned souls. One to the shaman of the tempest-worshipping shadowmen. And the last to the great giants of the northern lands. The archstones were placed in the fringelands that survived. We contained the Old One here below the Nexus and prohibited the soul arts. Finally, we became monumentals, half-living sentinels of the fabric of reality. Alas, the other monumentals have perished, and only I remain.
เอาละครับ และก่อนจะขยายความเรื่องเล่าทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้ฟัง ผมขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก การ์ดจอ มอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด สาม เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code The moof จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทอีกด้วยนะครับ ทีนี้เราลองมาขยายความสิ่งที่อนุสรณ์ชนเล่ามาทั้งหมดนั้นมีประเด็นไหนน่าสนใจบ้าง The Moof ไล่เรียงให้แบบนี้นะครับ ประเด็นแรกก็คือ Soul Art หรือว่าศาสตร์แห่งวิญญาณนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามทว่าก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลายมนุษย์นั้นอยู่ร่วมกันด้วยวิชาดังกล่าวผ่านกฎเกณฑ์แห่งความเมตตา นั่นแปลว่า Soul Art ไม่ใช่แขนงวิชาที่แย่นะครับ แต่ว่าเป็นศาสตร์ที่ต้องมีกฎในการใช้งานอยู่ และถ้ามันผิดขนบธรรมเนียมแบบแผนเมื่อไหร่แล้วก็ความวิบัติก็คงจะตามมาจริงๆซึ่งเกี่ยวกับ Soul Art นั้นตัวเกมไม่ได้อธิบายว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเอาจากการตีความของผมผมมองว่ามันคือวิชาที่ทำให้มนุษย์สามารถแย่งชิง soul ของคนอื่นมาครอบครองเป็นพลังของตนเองได้ นั่นก็แปลว่าถ้าแย่งมามากเท่าไหร่ คนคนนั้นจะยิ่งทรงพลังมากขึ้นไปเรื่อยๆ ฉะนั้นตัวละครหรือว่าใครก็ตามที่มี soul มากเกินไปก็คงจะมีแรงดึงดูดมากพอที่จะทำให้ The Old One ตื่นขึ้น อารมณ์น่าจะประมาณว่าเรานอนหลับอยู่แต่ว่าตื่นขึ้นเพราะว่าได้กลิ่นไข่เจียวหรือว่าหมูทอดน้ำปลาอะไรทำนองนั้น สุดท้ายเมื่อ The Old One ตื่นขึ้นนะครับหมอนี่ก็จะปล่อยพวก demon ให้ออกมาไล่ล่า soul จากมนุษย์นั่นเอง สมมติฐานต่อมาก็คือหนทางเดียวที่จะทำให้ The Old One กลับไปนอนเหมือนเดิม ส่วนตัวผมตีความว่ามันจะทำได้แบบนั้นก็ต่อเมื่อปีศาจบรรพกาลได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ซึ่งก็หมายถึงการสละดวงวิญญาณหรือว่า soul ของมนุษย์จำนวนมากให้กับมันไปแล้วนั่นเอง ปัญหาก็คือเหตุการณ์ในครั้งนั้นกว่าจะทำภารกิจสำเร็จ มนุษย์นอกจากจะต้องตายแต่ว่าบ้านเมืองดินแดนต่างๆก็คงพังพินาศและก็หลงเหลืออยู่ไม่มากอีกด้วย มันจึงนำไปสู่การหลอมรวมดินแดนเหล่านี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง โดย key item ก็คือ Archstone หรือว่าศิลาเอกทั้งห้าเดิมทีศิลาดังกล่าวถูกส่งไปให้กับผู้นำของดินแดนต่างๆ เมื่ออาณาจักรยังอยู่ในสภาวะปกตินะครับ หนทางเดียวที่จะรักษาผืนแผ่นดินเหล่านี้เอาไว้ให้เป็นปึกแผ่นก็คือการเอา Archstone กลับมารวมกันไว้ในที่ที่เดียว เพื่อให้เป็นเหมือนชุมทางไปยังที่เหล่านั้นได้ง่ายขึ้น และเราเรียกชุมทางดังกล่าวว่า The Nexus หรือว่าวิหาร Nexus แห่งนี้นั่นเอง ยกตัวอย่างเผื่อคุณผู้ชมที่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ สมมุติว่าอาณาจักรทั้งหมดคือจิ๊กซอว์หนึ่งร้อยชิ้นประกอบกัน สมมุติว่าในหนึ่งร้อยชิ้นถูกแบ่งออกเป็นเมืองห้าเมือง เมืองละยี่สิบชิ้นที่แสดงภาพออกมาเป็นภาพรวมทั้งหมด ทว่าเมื่อเกิดการบุกโจมตีของ The Old One ผลกระทบนั้นทำให้ชิ้นส่วนของเมืองแต่ละเมืองถูกทำลายไป จิ๊กซอว์หรือว่าส่วนประกอบของเมืองทั้งห้านั้นเหลือไม่ถึงยี่สิบชิ้นเหมือนเมื่อก่อน ทำให้อาณาจักรที่เคยรวมกันเป็นปึกแผ่นแบบครบๆจึงมีส่วนที่แหว่งหายไปครับ ซึ่งทางแก้ทางเดียวที่จะทำให้แต่ละเมืองเชื่อมกันได้ก็คือประตูทางเข้าเมืองในลักษณะที่เป็น portal หรือว่าทางวาร์ปที่จะเอามาเก็บไว้ใน hub หรือว่าศูนย์กลาง เพื่อที่จะทำให้เรายังติดต่อเดินทางไปยังเมืองแห่งนั้นๆได้อยู่ โดย hub ที่ว่าก็คือ The Nexus ส่วนประตู portal ที่ใช้เดินทางก็คือ Archstone นั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เมื่อเชื่อมเมืองกันแล้ว มนุษย์ที่ยังอยู่รอดในยุคนั้นก็ทำการผนึก The Old One เอาไว้ใน The Nexus ซะเลย ทว่ากระบวนการดังกล่าวจะต้องยอมสละตนเองให้ครึ่งหนึ่งเป็นรูปปั้น พร้อมกับจองจำตนเองเอาไว้ที่นี่ตลอดกาล เรื่องราวในอดีตทั้งหมดแบบเอามาขยายความเพื่อความเข้าใจของคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ครับ จากนั้นเกมจะบอกกับเราว่าศิลาเอกหรือว่าประตู portal เพื่อไปยังดินแดนที่เหลืออีก สี่ อันนั้นได้เปิดออกแล้ว ซึ่งนับจากนี้เราจะต้องไปยังดินแดนเหล่านั้นเพื่อกำจัด demon ให้หมด จนไม่มีใครรับใช้ The Old One ได้อีก จากนั้นร่างของเราที่มี soul มากมายจะดึงดูดให้เราสามารถไปหา The Old One ที่อยู่ด้านล่างของวิหาร Nexus แห่งนี้
The deep fog will absorb all that we know. Have you the strength to bear this burden? Yes, we are fortunate indeed to have you. Now, go forth and destroy every last demon. The Old One, without demons to feed its souls, will a new servant seek and lure you to its bosom. We neutralized the Old One and banned the soul arts. Then we spread the Archstones, and in order to mend reality, monumentals we became. However, man's memory of history is ever short, and before long he repeated his mistakes. The monumentals perished, and the Archstones were long forgotten. And the short-sighted King Allant once again roused the Old One.
ประเด็นเนื้อเรื่องอีก สอง เรื่องที่ผมอยากแถมให้คุณผู้ชมในวิดีโอตอนนี้ก็คือ ต่อจากนี้นะครับผู้เล่นจะสามารถใช้ soul ที่ได้มาเพื่ออัพเลเวลผ่านการสัมผัสปีศาจที่อยู่ในร่างของเมเดนจากคำบอกเล่า
Brave soul,
ของเธอครับข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือมันเป็นไปได้ไหมที่เมเดนจะรู้ศาสตร์ของ
for whom death is no fear.
Soul Art ที่นำไปสู่ความวุ่นวายใน
Prithee,
อดีต
lull the old one back to its ancient slumber. Seekest thou the power of souls? Of course. After all, thou requirest strength. Go ahead, touch the demon inside me. Let these vagabond souls become thine own. Art thou finished?
และอีกหนึ่งความสนใจที่ย้อน
May thy strength help the world be mended.
แย้งกับข้อมูลที่ The Monumental บอกกับเราก็คือ ข้อมูลจาก เอ็น พี ซี วิญญาณคนนี้คนเดิมที่บอกว่าอนุสรณ์ชนนั่นแหละที่เป็นคนปลุก The Old One ขึ้นมาและหลอกให้เราไปสู้แทนพวกเขาทว่าเรื่องราวความจริงจะมีอะไรรอค้นพบอยู่อีกบ้าง
The last surviving monument.
ก็รอติดตามรับชมกันต่อที่
Those fools revived the old one.
Channel The Moof นะครับส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
And now they've trapped us here in the Nexus in a desperate attempt to undo their mistake. It's all a travesty, if you ask me.